หมอธวัชชัยโพสต์ล่าสุดขบวนการสร้างหลักฐานแผลจากใบพัดภารกิจดังระดับชาติล่าสุดทางด้านหมอธวัชชัยอดีตศัลยแพทย์ได้เคลื่อนไหวล่าสุดโดยพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนารินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้โพสต์ว่าความฝันเรื่องแมวร้ายตอนที่1มาทำอะไรกันแมวร้ายมาถ่ายทำวิดีโอเพื่อใช้สะกดจิตแมวผู้เกี่ยวข้องกับการทำสำนวนซึ่งไม่มีความรู้ทางการแพทย์โดยชักชวนแมวลูกสมุนซึ่งไม่มีความรู้เรื่องส่วนประกอบของ Lower Unit ของเครื่องยนต์เรือจลศาสตร์การไหลเวียนไม่มีจินตนาการเรื่องแกนหมุนของใบพัดให้มาเป็นผู้ช่วยในการยกขาถ่ายรูปจับใบพัดหมุนทับกับแผลแมวลูกสมุนต่างก็ปลื้มและภูมิใจที่ได้ร่วมทำภารกิจดังระดับชาติโดยหารู้ไม่ว่าถ้าเกิดเรื่องขึ้นจะโดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดถ้าต้องการทำวิดีโอเอาใบพัดมาลองกับศพเพื่อไขคดีมันเป็นเรื่องใหญ่มากระดับนานาชาติเลยการตอบคำถามต่างชาติการนำเสนองานต้องทำในรูปคณะกรรมการมีหมอหลายท่านเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านอุกทกพลศาสตร์และใบพัดเรือที่มี Certificate Profile คณะกรรมการงานวิจัยและจริยธรรมและผู้บังคับบัญชาระดับสูงมาประชุมก่อนเพื่อวางแผนแนวทางการทดสอบที่ถูกต้องเมื่อได้ข้อสรุปแล้วคัดเลือกผู้ที่มีเข้าร่วมภารกิจแล้วให้ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องมาบรรยายให้ความรู้เมื่อองค์ความรู้พร้อมแล้วทีมงานทดสอบกับหุ่นจำลองก่อนอัดวิดีโอไว้และประชุมว่ากลไกการบาดเจ็บมันเป็นไปได้หรือไม่ถ้าเป็นไปได้ค่อยทดสอบกับศพซึ่งก็ต้องระวังไม่ให้ใบพัดไปสัมผัสกับศพ DSI เผยผลแพทย์นิติเวชขัดกับที่ตำรวจส่งสำนวนตำรวจภูธรภาค 1สรุปสำนวนส่งอัยการระบุมีแผล 26 แผลแพทย์นิติเวชระบุว่ามี 22 แผลไม่ได้กล่าวถึงใบพัดเรือความเป็นไปได้ 1. แพทย์นิติเวชบริสุทธิ์ผุดผ่องตำรวจยัดสำนวนเอง 2. ตำรวจใส่ซื่อโดนแพทย์นิติเวชสะกดจิตทางหลังไม่ 3. มีใบสั่งมาปักธงไว้แล้วตั้งโจทย์ให้ผู้เกี่ยวข้องทั้งสองฝ่ายแบ่งกันเขียนเส้นทางไปสู่จุดหมายเพื่อแสดงต่อสาธารณชนแต่ธงมันปักผิดเขียนเส้นทางไม่ได้แก้แล้วแก้อีกลบแล้วลบอีกพอหมดเวลาที่กำหนดเลยส่งไปก่อนคิดว่าคงไม่มีใครรู้ทันหรือถ้าประชาชนรู้ทันก็ไม่ให้มีหลักฐานความผิดมาลงโทษฝ่ายต้นนอนหลับไปอีกหนึ่งงีบแล้วฝันว่าได้ยินเสียงเหมียวเหมียวเงาเงาฟังจากเสียงน่าจะเป็นแมวชาย1แมวหญิง 2-3 หรืออาจมีมากกว่านี้แต่ไม่ได้ส่งเสียงร้องกำลังทำอะไรกันอยู่ณสถานที่แห่งหนึ่งในเวลากลางวันเพราะมีแสงแดดหลังคากันสาดมีช่องทะลุใต้ช่องมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หนึ่งคันรีบตื่นมาจดบันทึกก่อนกันลืมแล้วกลับไปนอนฝันต่ออีกหลายรอบเพื่อเก็บรายละเอียดให้มากที่สุดราตรีสวัสดิ์ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ